คู่แท้วันเสาร์นะ ดูยังไง เริ่มจากวันเสาร์เนี่ยก่อนที่จะดูคู่แท้ดูตัวเองก่อนได้ไหม รู้จักตัวเองก่อนวันเสาร์จ๋า ในขณะที่เราอ่ะเป็นโสดอยู่ยังไม่เป็น คนรักของใครทั้งนั้นหรือยังไม่มีคู่รักเนี่ย เราเริ่มสังเกตตัวเองนะ พอโตมาเนี่ยจะเริ่มคิดใหญ่ อยากลงทุนอยากสร้างอาณาจักรอยากมีความมั่นคง คือวันเสาร์เนี่ยนะ อยากมีความมั่นคงของชีวิต อยากมีความมั่นคงของชีวิตแล้วอดไม่ได้ที่จะลงทุนหลายๆคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยอยากจะไปซื้อที่ซื้อบ้านเอาไว้ปลูกต้นไม้ <laughs> ชอบธรรมชาติ เดี๋ยวพออายุได้จังหวะได้จะไปอยู่จะไปทำอะไรที่ ใกล้เคียงธรรมชาติคือกลับคืนสู่ธรรมชาติส่วนบางคนที่เกิดวันเสาร์ออกแนวที่ว่าลงทุนธุรกิจใหญ่ ค่อยๆเก็บหอมรอมริบ จะ พูดง่ายๆอยากจะมั่นคงจะสร้างอาณาจักรต่อเนื่อง คนวันเสาร์นี่ชอบมีอาณาจักรใหญ่จะเป็นที่ดินจะเป็น ตึกรามบ้านช่อง จะคิดใหญ่ ดังนั้น คือตัวเราอ่ะ มันเป็นคนที่ทำอะไรแล้วใจถึงไง ทีนี้คนที่มาเป็นคู่วันเสาร์เนี่ย ถ้าเราเป็นวันเสาร์ใช่ไหมเราก็ต้องมองคนที่เข้ามาเป็นคู่รักเราก่อนคือจังหวะที่เป็นคู่รักกันเฉยๆอ่ะ อาจจะ1 ปี 2 ปี 5 ปี 10 ปียังถือว่าเป็นคู่รักที่ยังดูใจกันอยู่นะ เราก็ต้องมองว่าเขามีความคิดเนี่ยที่คิดใหญ่ไปในทางเดียวกับเราหรือเปล่า อันนี้สำคัญมากเขามีความคิดที่คิดใหญ่ไปในทางเดียวกับเราหรือไม่ ถ้าเขาเป็น มีความคิดไปในทางเดียวกับเรานะ มันก็มีโอกาส ที่เขาเนี่ยจะพัฒนาจากคู่รักเนี่ย ไปเป็นคู่แท้ที่อยู่กันจนแก่จนเฒ่าได้แล้วเขาก็จะ คอยที่จะดูแล สิ่งที่มันจะ เขาเรียกนะ ต้องฉกฉวยโอกาสเพราะว่าคนวันเสาร์เนี่ย บางครั้งคิดใหญ่จริงแต่ลังเลบางครั้งใจถึงจริงแต่ว่าช้า คนที่เป็นคู่วันเสาร์เนี่ยนะจะมีลักษณะแบบนี้ 1เข้าใจเป้าหมายหลักการอุดมการณ์คนวันเสาร์2นะช่วยคนวันเสาร์นะในการที่จะไปคว้านะเอาเป้าหมาย เอาสิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวังให้มันสำเร็จได้เพื่อไปชดเชยไปทดแทนคุณสมบัติของคนวันเสาร์ที่อาจจะคิดนานวิเคราะห์เยอะลังเลใจไงคือคิดใหญ่เนี่ยไม่กลัวนะคนวันเสาร์นะแต่กลัวช้า <laughs> เก่งไม่กลัวแต่กลัวช้าคิดใหญ่ไม่กลัวแต่กลัวลังเลลงมือใจลงมือแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยทันใจนั้นคนที่เป็นคู่วันเสาร์เนี่ยหนึ่งเราดูเองนะวันเสาร์นะเขาเข้าใจแผนการชีวิตแล้วใจใหญ่เหมือนกับเรากล้าลงทุนเหมือนกับเราสอง เขาเนี่ยจะก้าวข้ามจากความเป็นคู่รักมาเป็นคู่แท้ได้นอกจากความเข้าใจแล้วเขาจะมีคุณสมบัติในการที่ช่วยเราลงมือช่วยเราตัดสินใจให้มันเร็วขึ้น ช่วงชิงจังหวะให้มันทันเวลามากขึ้นเพราะหลายต่อหลายครั้งเลยนะ่ะการมีแผนใหญ่ มันอาจจะต้องประกอบด้วยการลงมือที่รวดเร็วทันเวลาถูกกาลเทศะนี่แหละคือบทบาทของคู่แท้ของเราอ่ะที่จะมาเติมเต็มให้ความสำเร็จของเรามันบังเกิดขึ้นได้จริงไงคนวันเสาร์จ๋าดังนั้นนะอาจารย์ย้ำอีกทีนึงนะคนวันเสาร์เรารู้จักตัวเองว่าเราเป็นคนใจถึงเราเป็นคนที่ใจใหญ่เราเป็นคนที่มีแผนยิ่งใหญ่ก็จริงแต่เราจะต้องหา อีกส่วนหนึ่งที่หายไปคือการกล้าที่จะลงมือเร็วชิงจังหวะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะทันเวลาที่เราจะคว้าไว้ได้ซึ่งเวลาที่เราคบจากคนที่เป็นคนรักกันเนี่ย1 ปี 2 ปี 5 ปี 10 ปีก็แล้วแต่นะมันจะพัฒนาได้จาก คนที่เป็นคู่รักมาเป็นคู่แท้ มองคนแบบนี้ไว้นะ แล้วที่สำคัญคือคนวันเสาร์เนี่ย มัวแต่ทำงานไม่ค่อยมีเสน่ห์ ควรจะเพิ่มเสน่ห์ด้วยการใช้วัตถุมงคลที่อาจารย์ปลุกเสกให้มีพลังเสน่ห์กามราคะโดยตรง เพื่ออะไรเพื่อดึงดูดให้คนน่ะเข้ามารักมาหลงเป็นคนรักเพื่อเราจะได้คัดเลือกว่าในบรรดาคนที่เป็นคนรักเรานั้นนะถ้าคิดไปในทางเดียวกันด้วยคุณสมบัติที่เรามีใช่ไหมคิดใหญ่เหมือนกันแล้วก็สามารถที่จะช่วยเราเรื่องจังหวะในการตัดสินใจลงไม้ลงมือบางอย่างให้เราได้เนี่ยเขาจะได้มาเป็นคู่แท้เราได้เนี่ยเราก็เลือกได้เลยถ้าเรามีพลังเสน่ห์จะใช้วัตถุมงคลแบบไหน ถ้าถนัดสวมใส่ก็สวมใส่ถ้าถนัดในการเป็นจี้ห้อยคอหรือพกพาแล้วก็ใช้แบบนั้นได้ทั้งหมดดังนั้นใครที่เกิดวันเสาร์นะให้รู้เลยเตรียมตัวที่จะพัฒนาจากคู่รักเป็นคู่แท้ใช้วัตถุมงคลเสน่ห์ที่ทรงพลังมากที่สุดที่อาจารย์ปลุกเสกมาให้คนวันเสาร์ก็ขอให้พบรักนะขอให้มีรักแท้และขอให้รวยแท้มั่นคงแท้ๆ